เราทุกๆคน เมื่อมา เมื่อเรามานั่น คลอดจากท้องมารดาของเรานั่น ก็ตัวร่อนจ้อน ไม่มีอะไรเลย เปื้อนแต่น้ำคลำเลอะเทอะ ต้องล้างต้องเช็ดต้องถูกัน เอาทองมาสัก เท่าเม็ดงาไหม เอาเงินมาสักบาทไหม เอาบ้านมาด้วยไหม เปล่า และเวลาตายล่ะ ขนไปได้ไหม ไอ้ตึกบ้านช่องใหญ่โต ทรัพย์สินเงินทองลูกหลานเหลนพ่อแม่พี่น้อง ขนไปได้ไหม คนที่เรารัก เช่นสามีรักภริยา ภริยาตาย ภริยาพาสามี ไปได้ไหมที่ตนรัก ไม่ได้ บิดามารดาตายรักลูกพาลูกไปได้ไหมพาไปไม่ได้ ลูก นี่แหละ เราพาอะไรไปไม่ได้ มาพามาตัวเปล่า เวลาไปก็ไปตัวเปล่า แต่อะไรล่ะที่เราไม่พอกัน ที่มีความโลภความอยากได้ ไม่พอนี่ โมหะ เข้าครอบงำ ความไม่พอที่ทำให้เราหลงไหล อยู่ในทรัพย์ในวัตถุ เพราะความหลงไหลความหลงความโง่ความเขลา ไม่ใช่เพราะอื่น ถ้าเรามีความ สันโดษ มีความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ที่ได้ มันก็ดีสิ นี่ไม่อย่างนั้น ได้เท่านี้ไม่พอ ต้องให้ได้มากกว่านี้ เมื่อได้มากตามที่คิดแล้วก็ยังไม่พอให้ได้ยิ่งขึ้นไปอีก เป็นความละโมบ ไม่มี ที่สิ้น สุดสิ้น ความสำคัญที่สุดนี่นะคือว่าเราไปตัวเปล่า บางคนอาจจะเถียง เวลาคนตายแล้วเห็นเขาเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มให้ใหม่ อาบน้ำให้ด้วย ทาแป้งด้วย แล้วก็เอาไปใส่ลงในโลง เอาผ้าห่มอย่างดีห่มให้ พอสองวันตอนนั้นก็เหม็นแล้ว เหม็นตุแล้ว น้ำเหลืองน้ำหนองไหลแล้ว ไอ้ผ้าผ่อนที่ใส่ไปนั้น พอครบห้าวันเจ็ดวัน ก็ขึ้นสู่เชิงตะกอน เอาไฟใส่เข้าไป ผ้าก็ไหม้หมด โลงก็ไหม้หมด เนื้อหนังเอ็นกระดูกไหม้หมดเหลือแต่เศษกระดูกชิ้นเล็กๆน้อยๆถ้าเผาให้แก่ไฟสักหน่อย เหลือเป็นขี้เถ้า นั่น มีอะไรเหลือ ก็เราทุกคน ต้องไปอย่างนั้น ต้องเป็นเช่นนั้น